สวัสดีค่ะ ช่องผ้าทอสุโขทัยนะคะ มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้มา เป็นงานชิ้นดีๆเลยนะคะ งานซิ่นเกี๊ยะนะคะ งานจากปลายขนเม่นเลยนะคะ เป็นซิ่นที่มีชื่อเสียงในจังหวัดสุโขทัยนะคะ เป็นงานที่งานตีนจกนะคะ ปกติเราจะเห็นกันว่าทำตีนจกแต่เชิงด้านล่าง คำว่าตีนจกก็คือตีนอยู่เชิงด้านล่างเนี่ยนะคะ จกก็คือการจก การล้วงลายนะคะ จากปลายขนเม่นนะคะ วันนี้ผืนแรกนะคะ เราเสนอเป็นซิ่นเกี๊ยะนะคะ เป็นซิ่นเกี๊ยะสีแดงนะคะ ทอครีม เพราะฉะนั้นหัวซิ่นก็จะเป็นสีแดง ปลายซิ่นก็จะเป็นสีแดง แต่เราทอครีมก็จะเป็นป้องแดงนะคะ ตรงนี้นะคะ แดงแดงแดงนะคะ ตีนจกด้านล่างเป็นลายน้ำอ่างนะคะ สวยๆค่ะ ตีนจกด้านล่างเป็นลายน้ำอ่างสวยๆ ผืนนี้สวยแล้วก็เด่นแล้วก็แปลกตานะคะ เพราะว่าไม่ค่อยได้มีมานะคะ สีแดง สีแดงทอครีม ตัวซิ่นก็จะออกประมาณมะเหมี่ยวนะคะ ผืนนี้ราคาอยู่ที่ เจ็ดพัน บาทค่ะ เป็นฝ้ายนะคะ ไม่ใช่งานไหม เพราะฉะนั้นจับจองกันได้แล้วนะคะ ใครไวได้ไวนะคะ เพราะจะรออีกนานก็เป็นเดือนๆนะคะ กว่าจะได้ผืนใหม่มานะคะ เป็นงานชิ้นหนึ่งก็ใช้เวลาทำนานค่ะ หนึ่งถึงสอง เดือนนะคะ เจ็ดพัน บาทค่ะ ชิ้นต่อไปนะคะ ท่านใดสนใจงานเก้าลายนะคะ ผืนนี้ตอบโจทย์นะคะ แต่วันนี้เป็นฝ้ายนะคะ งานเก้าลายที่เราทำเป็นไหมเนี่ย ราคาอยู่ที่หมื่นหนึ่งหมื่นขึ้นไปนะคะ หมื่นห้าหมื่นหกจนถึงหนึ่งหมื่นเก้าพันอยู่ที่วัตถุดิบนะคะ อ่า ผืนนี้เป็นฝ้ายนะคะ เป็นฝ้าย ราคาไม่แพงมากนะคะ ฝ้ายเก้าลายก็คือเก้าลายมีเก้าลายโบราณของเชิงตีนจก มีทั้งเก้าลายนะคะ เริ่มจากหน้านี้ก่อนนะคะ ลายแรก ลายแรกเป็นลายมนสิบหกนะคะ มนสิบหกนะคะ ลายถัดมา เห็นไหมคะ เป็นลายน้ำอ่างนะคะ ลายน้ำอ่างตรงนี้นะคะ แล้วก็ลายเครือกลาง ลายเครือน้อย นะคะ ลายเครือน้อย แล้วก็ลายเครือใหญ่นะคะ พอมาด้านนี้ ด้านนี้ก็จะเป็นลายสี่ขอ เห็นนะคะ ลายสี่ขอ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นลายแปดขอนะคะ ถัดมาก็ลายสิบสองหน่วยตัดนะคะ สิบสองหน่วยตัดค่ะ สิบสองหน่วยตัด ถัดมาก็จะเป็นลายสองท้องนะคะ ลายสองท้องสังเกตง่ายๆว่าคล้ายๆกับลายน้ำอ่าง แต่เรามีนกอยู่สี่ตัวด้านในนะคะ ด้านใน ลายสองท้องแล้วก็ลายมนสิบหกนี่ค่ะที่เห็นนะคะ ก็ครบทั้งเก้าลายนะคะ ส่วนใหญ่คนที่ใส่ ตีนจกของหาดเสี้ยวหรือของสุโขทัยจะนิยมใส่เก้าลาย แต่ไม่ค่อยได้มีโอกาสได้ได้จับจองนะคะ เพราะว่าเก้าลายใช้เวลานานมากนะคะ หนึ่งถึงสอง เดือนนะคะ แล้วแต่ว่าช่วงไหนช่วงเทศกาลช่วงอะไรเนี่ยนะคะ คนที่อยากได้ก็ไม่มีโอกาสได้จับจองนะคะ บางทีคนพื้นที่ก็จับจองกันเองนะคะ ผืนนี้สวยงามมากเลยเป็น อ่าเก้าลายโบราณ เหมือนได้ใส่ซิ่นเก้าผืนเลยนะคะ ตัวซิ่นเป็นลายเป็นสีเขียวลายตะว้านะคะ เขียวอ่อน เขียวมะนาวนะคะ ประมาณนี้นะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ผืนนี้ราคาหน้าเพจขายอยู่ เก้าพัน นะคะ แต่คลิปนี้เราจะขายอยู่ แปดพันห้าร้อย นะคะ รีบจับจองมานะคะ มีผืนเดียวนะคะ ที่สุดที่สุดของงานตีนจกก็คืองานตีนจกเก้าลายนะคะ เหมือนท่านได้ใส่ซิ่นเก้าผืนเลยนะคะ ผืนนี้จับจองกันมาได้นะคะ มีความสวยงามนะคะ มีผืนเดียวนะคะ มีผืนเดียวงานเก้าลายโบราณ ก็จะได้ใส่ซิ่นตีนจกเก้าลาย ในผืนเดียวกันนะคะ เก้าลายในผืนเดียวกันนะคะ ตัวซิ่นก็จะออกมาประมาณนี้ มุมนี้ก็จะได้อีกอีกลายหนึ่ง มุมนี้ก็จะได้อีกลายหนึ่งคนละมุมนะคะ ผืนต่อไปนะคะ อ่า เป็นฝ้ายเหมือนกัน อันนี้เป็นลายเดียวนะคะ ลายมนสิบหกนะคะ ราคาจะต่างกับผืนเมื่อกี้นะคะ ผืนเมื่อกี้มีเก้าลาย อันนี้มีลายเดียวคือลายมนสิบหกนะคะ ราคาก็จะอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย บาทนะคะ ห้าพันห้าร้อย บาท ตัวซิ่นก็จะเป็นสีเขียวมะนาวลายตะว้าเหมือนกันนะคะ อ่า ประดับด้วยหัวจกหัวจกท้ายของหัวซิ่นก็จะเป็นลายเครือวันนะคะ มีข้างบนข้างล่างเขาเรียกว่า จกหัวท้ายนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงจีนจกเป็นงาน ล้วงลายนะคะ เป็นงานล้วงลายด้านในมีการ อ่า ผูกปม นะคะ เป็นงานมือล้วนๆนะคะ ผืนนี้ งานละเอียดมากนะคะ ถึงแม้จะเป็นงานฝ้ายนะคะ นกคุ้มของเขาด้านบนนี้ก็ แน่นมากเลยนะคะ เห็นไหมคะ งานไหนที่เป็นงานแน่นๆ ก็เขาเรียกว่าเป็น ลายที่ออกมาจะคมชัดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวนก ก็จะเห็นเป็นนกนะคะ ดอกหมี่นะคะ แล้วก็ลายฟันปลา ลายเครือขอข้างล่าง ประดับพวกตีนจก ตีนจกนี้เขาเรียกว่าลายมนสิบหกนะคะ ก็จะมีสิบหกขอ ถ้าเป็นโบราณก็จะเรียก อ่า ข้างละแปดขอ ฝั่งนี้แปด ฝั่งนี้แปดนะคะ มีนกอยู่ตรงกลางนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็จะมีสร้อยสานะคะ ท่านใดสนใจจับจองกันมานะคะ ผืนนี้ราคาอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย บาทนะคะ ห้าพันห้าร้อย บาท เดี๋ยวเราจะมีอ่า เขาเรียกว่าภาพนิ่งอยู่อยู่ท้ายคลิปนะคะ ผืนสุดท้ายวันนี้งานดีๆทั้งนั้นเลยนะคะ งานตีนจกโบราณ อันนี้อ่าสีฟ้าน้ำทะเลนะคะ เห็นทะเลไหมคะ สีฟ้าน้ำทะเล ผืนนี้ใช้ตีนจกลายราชบุรีนะคะ ก็จะมีเครื่องเป็นของราชบุรีนะคะ เป็นลายใหม่ของเรานะคะ จะเป็นงานจก ของเราที่เราทำเอง แต่ชื่อเรียกเขาเรียกว่าชื่อลายราชบุรีนะคะ แล้วก็ต่อด้วย ซิ่นสีฟ้าน้ำทะเลนะคะ หัวจกหัวจกท้ายก็จะเป็นลายดอกจันนะคะ สวยงามนะคะ ทั้งผืนเลย ท่านใดสนใจมีผืนเดียวนะคะ อย่างละผืน ผืนนี้ก็ราคาก็จะอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย บาทนะคะ เดี๋ยวรายละเอียดเราจะให้ดูอยู่ท้ายคลิปนะคะ รายละเอียดการติดต่อนะคะ ติดต่อมาเลยนะคะ ท่านใดสนใจ งานพวกนี้ เป็นงานฝีมือนะคะ ไม่ใช่ว่าได้ง่ายๆนะคะ ผืนหนึ่งใช้เวลา หนึ่งถึงสอง เดือนเชียวนะคะ เพราะฉะนั้นท่านถูกใจก็ให้จับจองกันเลยนะคะ จะมีอีกครั้งก็จะไม่เหมือนนี้แล้วค่ะ งานงานมือก็คืองานแฮนด์เมดนะคะ จะทำอีกครั้งก็จะต่างกันไป นะคะ ราคา ห้าพันห้าร้อย บาทนะคะ จับจองกันมาได้นะคะ วันนี้เราเสนอแค่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ผืน แต่เป็นงานดีๆทั้งนั้นเลยนะคะ ท่านใดที่ชอบ อ่างานที่สุดของจังหวัดสุโขทัยก็คืองานตีนจกที่ใช้เป็นขนเม่นใช้ทำเป็นอุปกรณ์ทำลายตีนจกนะคะ สนใจทักทายกันมาได้นะคะ